สำหรับเกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่แบบเฮ้ยไฮไลท์ดีว่ะโอเคอยากเอาให้ดูเนาะเดี๋ยวไฮไลท์ผมขอเลื่อนไป30วิสุดท้ายเพื่อเป็นการอธิบายนะครับหัวข้อคือ30วินรกตัดสินใจพลาด เองแพ้โอเคเป็นไงเดี๋ยวเรามาเริ่มดูนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาก็แพ้ชนะอยู่ที่ตรงนี้แล้วล่ะคุณเห็นป่ะว่าเพื่อนๆของเราอ่ะคือทีมเราอ่ะธงมันนำใช่ป่ะพอธงนำสิ่งที่ต้องทำคืออะไรครับ30วิสุดท้ายนี้เรียกว่าเป็นการย้ำเลยเนาะกันธง 100% เท่านั้นอย่าทำอย่างอื่นโดยดูตัวละครของศัตรูอ่ะและทีนี้มันเป็นยังไงต่อถามว่ามันพลาดตรงไหนเนาะซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมก็ดึงธงได้คุณเห็นว่าธง D Dog ว่าง เห็นไหมแล้วแทนที่จะไปช่วยธง B Boy ไปไหม ไม่ไป เห็นป่ะเห็นไหมมึงไม่ไปคือมึงแค่กันธง B Boy ธงนี้กูได้แล้ว 4-1 แล้วนะนี่ 4-1 แล้วนะแต่ล็อบลุจิอีกฝ่ายเขาเล่นเป็นครับเขาทำไงครับกด skill 1มาแล้วดึงธงต่อเลย สมมุติว่าถ้าอันเนี้ยเพื่อนๆเห็นโรเจอร์ป่ะ หรือคิดรอก็ได้ไปกันธง B Boy 2คนก็ได้ครับกันได้เลยเพราะธงโรเจอร์มันได้แล้วอีกฝ่ายมาไม่ทันหรอกแล้วสมมุติถ้าธงดีด็อกเสียรุจิก็จริง แต่ผมอ่ะก็ได้ธงอยู่ดีเท่ากับ 3-2 ยังไงก็ชนะใช่ไหมแล้วทีนี้มันมาพลาดตรงโรเจอร์แม่งจะวิ่งมาดึงธง ถามว่าดึงได้ไหม เห็นปะดึงไม่ได้ก็คือจบแทนที่30สุดท้ายจะกันธง เนี่ยคือปัญหาพอกันไม่ได้ก็ เรียบร้อยไปครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะเคลียร์แบบเข้าใจโดยผมจะอธิบายอีกทีนะ สายวิ่งเราแยกก่อน โรเจอร์เมื่อกี้เราไม่ต้องวิ่งมาก็ได้เว้ยแค่กันธงแต่ถ้าอีกฝ่ายมีโรเจอร์ดำต้องคือมันกันธงไม่ได้อะเอากันตรงๆก่อนถ้ามีโรเจอร์ดำมันกันธงไม่ได้ แต่พอเป็นลอรุจิ กันธงได้พอเป็นแชงกันธงได้ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่พลาดในคลิปนี้นะครับเกมนี้ก็คือเพื่อนๆไม่มันไม่กันธงบีบอยอ่ะแล้วแม่งก็ แต่ผมก็เข้าใจได้นะจะว่าเขาก็ไม่ได้เพราะในท้ายที่สุดเขาก็ดึงธง A ได้ใช่ป่ะแต่ทีเนี้ยมันก็ <laughs> คือมันก็เสียอยู่ดีอ่ะเพราะอะไรก็อย่างที่เห็นเพราะถ้าผมไม่มาธง A ธงมันก็ได้ไม่ทัน อยู่ดีนะครับผมเลยอยากย้ำหนึ่งทีว่าสารชีวิตสุดท้ายเป็นสารชีวิตนรกเป็นไปได้ กันธงแต่มีวงเล็บถ้าโรเจอร์ดำไม่กันก็ได้แต่คุณต้องฆ่ามันให้ได้ โอเคว่าคือจะกันแต่โรเจอร์ดำเลยก็ได้เพราะถ้ากันได้ก็คือชนะอยู่ดีใช่ไหมแต่ว่าถ้าเจออย่างล็อบลุจิหรือตัวแชงคุณกันได้เลยไม่มีปัญหาเพราะมันดึงธงไม่ได้เพราะมันไม่มี trade ดึงธงไม่สนศัตรูย้ำกันตัววิ่งไม่ใช่สนใจโลกกับมันนะตัวที่เกมคือวิ่งนะครับอ่ะจะเป็นประมาณนี้